อะไรอะไรเนาะงานนี้อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกเจออะไรอีกแล้วครับอาจารย์ป้อมเราเอาสวัสดีครับพบกับช่องรัชนีมาแชร์นะครับ เอา ฮือฮาอีกแล้วครับเจออย่างนี้แล้วอาจารย์ป้อม ให้โชค เอา
เลขเพิ่นนี่แหละ
เลขอะไรอาจารย์ เอาเดี๋ยวให้อาจารย์ <laughs> ไอ้คางคกไอ้คางคกไปไหนเนาะเฮ้ย ไอ้คางคกตายแล้วอุ้ยเสียงดังเกิน คางคกไปแล้ว
30
เอาอานัน อาจารย์ฟันธงมาแล้ว
เห็นบ่นั่น 30
เอาไป สว่างสว่างหน่อยอาจารย์ สว่างสว่างหน่อยไป
มา
เอา
ว่าง ไหนเลขเอืองตัวไหน เห็น
ฮะ
ตัวอะไร
เห็นยัง เห็นยังเห็นยัง เฮ้ย เก่งละ ฮะฮะ
เอา
ฮะ
ลุ้น เลขอึ่ง ห้าอะไรนั่น
ฮะ
50
ฮะ
เห็นไปแล้วท่านผู้ชมเห็นเป็นเลข5เนาะ5 5 3 8บ่ เอาพิจารณาเด้อ แต่แน่ๆก็คือเห็น5แล้วก็8
2 0เอา
เฮ้ย
จับไหมมาดู เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมขอนิด
ตาค่อยกับตาเจ้า เปลี่ยนคือเปลี่ยนไปจังซั่น ดูเอา
20นะอาจารย์ ฮะ
อยู่ดีๆก็
2
กระโดดออกมา
0เอา
เอา
ใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เพียงเอา20เอาให้ได้เอา เดี๋ยวนะครับด้วย
เดี๋ยว
ค่อยดู
จับไหมโอ้
เอาไง เอาไงฟันธงเอาไปปล่อยแล้วเอาไปปล่อยแล้ว
เอาฟันธง ไปเอามันไปปล่อยไปตามธรรมชาติ
ไป เอาได้ไร
35นั่น
8 8
8
เฮ้ย2
2
มันจะมาอีกว่า 82โอ้ยไม่เอาเลยเว้ยคลิปนี้820
82 โอ้ย
820
820 820เอา
เอาว่ากันไป สวัสดีครับพบกับช่องรัชนีมาแชร์นะครับตอนนี้ มี ลูกหลานนะครับของตาจันเนาะ
เหรียญตาจัน
เหรียญตาจันใช่ไหมครับนี่
เอาคนก่อนคน
เอาเหรียญตาจันด้วยครับนี่โอ้จุกสวยมากเลยนะครับ
เหรียญเนาะครับ เหรียญตาจัน
ฮือฮาอีกแล้วเหรียญตาจันเลยนะครับนี่ โอ้จุกสวยจังเลยเนาะ
257 พอแล้วลูก
พอแล้วพอแล้ว
ฮะ
ลูกพอแล้ว
จับแล้วเหรอลูก
พอแล้วพอแล้ว
จับเร็วจัง
พอแล้ว
เอาจับแล้วก็แล้วได้อะไรลูก
257
257
ครับโอ้โห
27 คือ 9 5 7 2 พอแล้วเอาเลขล่างก่อน
257 257เอาเลขล่างเอาปนกันเอา
อย่าดันลง
ไม่เป็นไร
เลขล่างอย่าเลขล่าง
ชื่ออะไรครับชื่อน้องอะไรครับนี่
น้องโอ๊คคร
น้องัโอ๊คอายุเท่าไหร่แล้วเนาะเนี่ย
บ 3 ขวบครับเอาโอ๊คจับ
เอาล้วงใหม่อีกเอาอีก
3 ขวบ
ไหมลูก
โคเล่โคเล่ก่อน
นานๆจะได้เห็นเด็กปล่อยจุกที่สวยมากจุกสวยมากเลย
มา
ให้ยายให้ยาย
ให้แม่ มา
3 ขวบ
จุก
ให้ยายให้ยาย
โหล
มาให้ยายลูก
ให้ยายไหน
ลงอีกลงอีก
หลานยาย
ยกมาให้ยายเร็ว
นตาจันนะครับนี่โหลนตาจันเลยนะครับโหลนตาจันเลย
เอายกให้ยายยกให้ยาย
เอามายกมาให้แม่เอามา
มาถ้าถูกงวดนี้ลุงอยากได้อะไรบอกลุงเลยเด้อ
ไม่ คนก่อนคนก่อน
บอกลุงไก่เด้ออยากได้อะไรก็
ไอ้ยะ
หยิบมาหนึ่งหยิบมา
หยิบให้ยายอันหนึ่ง
ถ้าออกงวดนี้บอกลุงไก่เด้อลูกเด้ออยากได้อะไรก็
มา ได้ลายสี่
4
4
ได้ลายหนึ่ง
1เอา 4 1เอาอุ้ยจุกสวยมากเลยครับ
พอแล้วจ้ะพอแล้วจ้ะ
พอแล้วลุกขึ้นมา
เอา ตัวแรกตัวอะไรฮะ
สี
257
่
เอามาเรียงหน่อยเอามาเรียงดูหน่อยเอามาเรียงดูหน่อยเอามาเรียงนิดนึงเอาฝาไอ้
4 1
เอาไปเอาฝาให้ลุงไปเอาฝามาเรียงลูก อ่ะมา สองตัวนะครับ
257
41ทำไมมันต้องมีประวัตินะครับทำไมถึงต้องปล่อยจุกนะครับบางท่านอาจจะเคยรู้นะครับประวัติของการ
เอาลุกมา
ปล่อยจุกแบบนี้
น้อยๆเอามาอีกฝาหนึ่ง
นะบ
น้อยๆไปเอามาสองอัน
ของ
างที
นั่นไง
คนสมุทรสาครอย่างนี้แหละ แล้วสงครามสมุทรสาครวะ
สมุทรสาคร
สมุทรสาครป่ะ
ไม่ครับบางคน
เนี่ยจุกสวยมากเลยนะ
ว่า ถ้าตัดผมจะเป็นไข้จะเป็นไอ้นั่นไอ้นี่นะ
ประมาณนั้นเนาะ
ใช่เคยมีน้องชาย
ครับ
จาก
นี่คือ
ตัวเล็ก
พ่อเข
มา
พ่อเขา
า เป็นคนมอญ
ค่ะ
พ่อเขาเป็นคนมอญ
โอ้มีตำนานครับอันนี้คือตำนานครับ
ใช่พ่อเขาเป็นคน
เอาไหนสามตัวอยู่ไหนเอาไปเรียงใหม่ดู เลขสามตัวอะไรเอ่ย
เคยมีน้องชายตัวเล็ก
ฮะ
ลูกหลาเขาเรียกเนาะ
257
แม่เอาขึ้นไปเรียงหน่อย257 เอานะครับก็เป็น
มีแต่ไข้มีแต่ป่วยพอไว้ผมอย่างเงี้ยแหละ
เรามาอยู่นี้
หายใครไปจับหัวเคาะหัวก็ไม่ได้
ไข้ขึ้นเลยใช่ไหม
เป็นเลยค่ะ
เรามาอยู่นี้เป็นเดือนนะครับเพิ่งเห็นน้องโอ๊กบ่ น้องโอ๊กนะครับละ
น้องโอ๊
โหลน
โอ๊
เวลาจะโกนก็ต้องทำพิธีอีก
โหลน
โอ๊
เดี๋ยว
โอ้
ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
ทำพิธีโกนจุก
ทุจ้ายังรู้ทุจ้ายัง
อะไรเลขอะไร
เจ
ใช่ใช่
ค่ะ นี่ 14ค่ะสามตัวก็ 25
นี่สองตัวป่ะ ครับสองตัวโอ้ไข่เล็กกับไข่ใหญ่เนาะ
25
ชี้ลูกชี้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 ลูกชี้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 
ไหนไหนอันไหนอันไหน อันไหน
อืม
ปึ๊บปึ๊บ
ไหนลูก
นี่อัน
อย่าทำน้อง
แอปแอปไม่ต้อง174เอาแล้ว174
นี้ 1 7
เอ้านั่นครับ174ยังอยู่ที่เดิมอยู่เอาแล้วเอาแล้วงวดนี้มีเฮมีเฮ
เอ๊ะ
น้องโอ๊ตบ่
น้องโอ๊ก
โอ้โอ้
น้องโอโอนี่นะ
โอ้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 
โอ้โอ้ยอะไรนี่ ได้ลูก6
โอ๊ก น้องโอ๊กครับ
ได้6 ได้6อ้าวนะครับ อ่ะนะครับเป็นลูกหลานเหลน
เยอะจัง
โหลน
หลน
โหลนเลยนะครับของตาจันนะครับโหลนตาจันเลย
ตาจันครับหลน
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
รุ่น
บ๊ายบายก่อน
ไม่ลูก
รุ่นที่36เนาะ
รุ่นที่36รุ่นที่36นะครับลูกหลานตาจันรุ่นที่36
ครับ
ลูกหลานเหลนหลน
36
โอ้ทำไมจะแค่หลนเท่านั้นเอง
ครับดีๆ
เอาไม่แน่นะครับงวดนี้มาแล้วได้เป็นเทวดาน้อยทันทีนะ
โอ้
ตกใจครับเห็น
เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ลูกหลานตาเซ
จัน
เฮ้ยตาจันโอ้ยเนาะ
หลานตาจันไม่ลูก
ลูกหลานตาจันลูกหลานตาจัน
โหลนโหลนโหลนตาจัน ค่ะ
นะมาดูอีกทีครับเลขอะไรนะครับเมื่อสักครู่
โหลนตาจัน
นี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับ
ไม่ต้องลบ
นี่นะครับเลขที่ น้อง ลูกหลานตาเซจับมานะครับเนาะ2แล้วก็ชี้417นะครับในคลิปมี
มัดอีกแล้วไข่มัดเนาะ
นะครับ เป็นแนวทางครับเป็นแนวทางเป็นแนวทางนะครับเด้อคือ ไม่แน่ไม่แน่ลูกหลานตาจันอาจจะไม่ให้โชคใหญ่ก็ได้เนาะ
โหลนตาจัน
นะครับงวดวันนี้นะค่อนข้างจะเงียบนิดนึงนะเพราะว่า
ไปชมไก่ชมไก่ตา
มี เกี่ยวกับ กระแสเนาะ การเมืองนิดนึงก็เลย เงียบ มาดูปวกอีกทีนะ
ดูชม
มาดูนี่ลูกอยากได้อะไรเนาะนี่ อยากได้อะไรจากตาเนาะขอตายังลูก ขอตาทวดยัง
ยังครับยังครับยัง
ขอตาทวดยัง
ครับก่อน
นู่นมีรถอยู่คันหนึ่งนั่น มีรถปิกอัพอยู่คันหนึ่ง
ดาวไหม
ไม่เอา
มีรถปิกอัพอยู่คันหนึ่งเดินวนลองดูสิว่า เคยมาไหม ครั้งแรกมานี่
มาแต่มาแล้วก็กลับไม่ค่อยมา
ไม่ค่อยได้มาศาลเลย
ใช่ไม่ค่อยมาศาล
โอ้มีน่าเพิ่งเคยเห็นเนาะโอ้จุกสวยมากเลย เป็นเด็กดูหน้าตาคล้ายๆนี่ครับ
ไอ้ไข่
คล้ายไข่มากเลยคิ้วยาวมากเลยเนาะคิ้วคนมีวาสนา
โอ้ไก่ไก่ไก่
ไก่ลูกไก่
ไก่
ไก่ไก่ไก่ 3 ขวบ3 ขวบเอง
ไก่โอ๊กนี่ไก่โอ๊กใหญ่
นี่อกใหญ่อกใหญ่ ช้างเอ้ยช้างช้างด้วย
มันไม่ได้อยู่ในนี้เลย
หืม
ไม่ได้อยู่ในงวงเลย
ไหนเลขหนึ่งวัง ไหน อ๋อเลขไผ่ทองไผ่เงิน4594เลขไผ่เงินเลขไผ่เงินไผ่เงินไผ่ทอง
จ๋ามาแล้ว
พ่อแมวพ่อแมว
แมวอยากทำหนูอะ
อ่ะนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้เนาะฮือฮาขึ้นมานะครับ มี ลูกหลานตาจันนะครับ รุ่นที่36นะครับโหที่ศาลตาจันโอ้ตกใจหมดเลยแต่ปลุกด้วยอ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ